เรื่องของสถานการณ์โควิด-19 กันก่อนละกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ติดเชื้อเรายังคงต่อเนื่องอยู่ที่หลักพันคนนะคะวันนี้อยู่ที่ 3,684 รายนะคะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่ 26 รายด้วยกันในขณะที่การจับตาเรื่องของโอมิครอนนะคะเราก็ยังคงจับตากันอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้เนี่ยบ้านเราเจอผู้ติดเชื้อที่เป็นสายพันธุ์โอมิครอนแล้ว 14 รายด้วยกันวันนี้คุณอนุทินค่ะก็เลยออกมากล่าวถึงรายงานนะคะที่เราพบผู้ติดเชื้อโอมิครอน 14 รายอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศคือมันก็กระจายไปทั่วโลกแล้วประเทศไทยคงจะไม่ถูกยกเว้นแน่นอนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ปิดประเทศก็ยังคงให้คนสัญจรไปมาได้อยู่แต่ว่าเรามีมาตรการคนเข้ามาประเทศไทยถ้ามาถูกกฎหมายอย่างไรก็ไม่หลุดค่ะแต่ว่าจะมีในส่วนของการลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายนี่แหละซึ่งตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงก็ดูแลอย่างเต็มที่แต่ผู้ที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายทางอากาศยานจะต้องมีการตรวจ RT-PCR เป็นลบก่อนขึ้นเครื่อง 72 ชั่วโมงแล้วพอมาถึงไทยก็ต้องมาตรวจซ้ำอีก ซึ่งตอนแรกก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปใช้แบบ
ครับ
ATK ในระบบ Test and Go เพื่อความเร็วนะคะแต่ว่าพอมีโอไมครอนเนี่ยเราก็เลยกลับมาใช้แบบเดิมคือเป็น RT-PCR แทนนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตรวจ Test and Go แบบเร็วๆได้เนื่องจากมันอาจจะมีเชื้อที่หลบหลีกการตรวจแล้วอาจจะตรวจไม่พบได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใช้แบบ
อืม
RT-PCR เป็นหลักเลยค่ะคุณอนุทินกล่าวต่อนะคะว่าการที่เราจับได้หมายความว่าเราระบบการตรวจของเราเนี่ยทำงานคนที่มาด้วยโอมิครอนก็จะถูกกักตัวนำไปรักษาซึ่งเรารักษาคนต่างชาติได้เพราะว่าคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเขาก็ต้องซื้อประกันสุขภาพวงเงิน 50,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าล้านกว่าบาทประเทศไทยก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรส่วนคนไทยที่เข้ามาก็มีสิทธิ์รักษาตามระบบหลักประกันสุขภาพก็ต้องยอมรับกติกาแบบนี้เชื่อว่าวัคซีนที่ประเทศไทยฉีดให้สามารถป้องกันโอมิครอนได้ความรุนแรงของโอมิครอนที่ยืนยันมาโดยตลอดก็ไม่ได้รุนแรงไปกว่าเชื้อสายพันธุ์อื่นที่เจอมาอย่างอัลฟาหรือว่าเดลต้านะคะก็ยังถือว่าความรุนแรงเนี่ยใกล้เคียงกัน คุณอนุทินบอกว่ากรมควบคุมโรคกำลังเร่งรณรงค์ให้ประชาชนมารับวัคซีนเข็ม 3 ขอยืนยันก่อนว่าเข็ม 3 ที่จะให้ประชาชนไทยมีวัคซีนแล้วสามารถมารับได้ตามกำหนดตอนนี้ใครที่ได้ซิโนแวค2เข็มแอสตรา2เข็มที่เป็นวัคซีนคู่นะคะจนถึง เมื่อเดือนกันยายนเนี่ยคือใครได้รับไปอย่างละ2เข็มคือแอสตรารับไปแล้ว2หรือว่าซิโนแวคไปแล้ว2เนี่ยตอนนี้สามารถมารับเข็ม3ได้เลยนะคะซึ่งซิโนแวค2เข็มเนี่ยมา boost ด้วยแอสตราแล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้รับเป็นแอสตราไปแล้ว2เข็มนะคะก็ต่อด้วย mRNA ทุกอย่างมีกระบวนการก็ขอให้ทำตามพื้นที่กรุงเทพตอนนี้ก็มีการประสานกับทางกทมเหมือนกันเพื่อดำเนินการแจ้งกับประชาชนให้ไปรับเข็มที่3นะคะเพราะว่ามีข้อมูลอยู่แล้วฉีดที่ไหนก็ไปรับที่นั่นกรมควบคุมโรคก็จะกระจายวัคซีนออกไปให้เร็วที่สุดซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆก็ได้รับทราบและร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้ไปขอวัคซีนจากกรมควบคุมโรคที่ดำเนินการจัดส่งต่อไปค่ะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการถามถึงช่วง 2 สัปดาห์ก่อนสิ้นปีด้วยนะคะ ที่ประชาชนก็จะมาร่วมกิจกรรมกันมากขึ้นนะคะ แน่นอนจะมีการจัดงานในหลายพื้นที่เลยค่ะ คุณอนุทินบอกว่าประชาชนต้องมีมาตรการป้องกันโควิดส่วนบุคคลอย่างการป้องกันตัวเองสูงสุดนะคะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าต้องทำอะไร กิจกรรมที่ถ้ามารวมกันไม่ถึง 1,000 คนจะต้องแสดงใบการฉีดวัคซีนโควิดอย่างน้อย 2 โดสนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่มาเกินมากกว่า 1,000 คนเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด free setting ด้วยการตรวจ ATK ก่อนเข้างาน แล้วก็แสดงใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์คืนวันที่ 31 ธันวาคมนี้ใครที่จะไปเคาน์ดาวน์นะคะ อนุญาตให้ดื่มได้จนถึงตีหนึ่งค่ะของวันที่ 1 มกราคมเท่านั้น เพียงวันเดียวนะคะ คือวันสิ้นปีก็ต้องขอหน่อยเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกวันนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชน ว่าอยากจะให้เฉลิมฉลองด้วยความตระหนักรู้ก็จะไม่มีอะไร นอกจากนี้ทางฝั่ง WHO เนี่ยก่อนหน้านี้มีการออกมาเตือนแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยโอไมครอนกำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็เตือนประเทศต่างๆว่าไม่ควรไว้วางใจสายพันธุ์นี้ว่าอาจจะไม่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการรุนแรง
อืม
เหมือนที่ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินกันว่าอุ๊ยไม่รุนแรงหรอกเหมือนกับเดลต้านั่นแหละวัคซีนเอาอยู่แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของแพทย์หญิงมาเรียฟานเคิร์กโฮฟหัวหน้าแผนกโรคโควิด-19 ขององค์การอนามัยโลกค่ะบอกว่าเราทราบดีว่าผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนสามารถแสดงอาการของโรคได้ทุกอย่างตั้งแต่มีอาการเลย หรือว่ามีอาการอาจจะไม่รุนแรง ไปจนถึงก็มีอาการที่หนักจนถึงขั้นเสียชีวิตอันนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งแพทย์หญิงฟานเคิร์กโฮฟนะคะระบุต่อบอกว่าการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโอมิครอนเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมากขึ้น
อืม
ซึ่งก็จะไปสร้างภาระหนักให้กับระบบสาธารณสุขของประเทศต่างๆอีกถ้อยแถลงของแพทย์หญิงฟานเคิร์กโฮฟนะคะมีขึ้นหลังจากที่นายแพทย์ทีโดรส อัดยานอมกริเบเยซุสค่ะผู้อำนวยการใหญ่ของ WHO ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโอมิครอนแพร่กระจายไปแล้วกว่า 77 ประเทศทั่วโลก แต่ว่าความจริงเนี่ยมีแนวโน้มว่ามันระบาดไปมากกว่านี้อีก แต่ยังไม่ถูกตรวจเจอเท่านั้นเองนะคะนายแพทย์ทีโดรสค่ะก็บอกว่าเราได้เรียนรู้กันแล้วก็มาประเมินว่าไวรัสสายพันธุ์นี้อาจจะประเมินต่ำเกินไปก็ได้เพราะว่าต่อให้โอมิครอนจะไม่ทำให้เกิดอาการรุนแรง
ครับ
แต่ว่าการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วก็ส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขของประเทศที่ยังไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนค่ะ
ครับก็เป็นสถานการณ์โควิด -19 รอบโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์โอไมครอนนะกอย่าเนาะที่น่าสนใจตอนนี้อยากให้จับตากันในฐานะที่คนทำข่าวต่างประเทศนะเขากำลังจับตาไปที่ประเทศอังกฤษกอย่า
ใช่
ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอกว่า
อืม
ต่อไปโอไมครอนเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์หลักจริงๆแหละแล้วก็คาดว่าจะไม่หนีไปไหนแต่ว่ารัฐบาลอังกฤษก็ออกมาบอกว่าจะไม่มีการปิดสถานบันเทิงอะไรนะครับหลังจากนี้พูดง่ายๆก็คือคงจะไม่ใช้มาตรการที่เข้มงวด เพื่อควบคุมการระบาดของโอไมครอนแม้ว่าจะมีจำนวนผู้ป่วยโควิดในอังกฤษที่ติดสายพันธุ์นี้เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็ออกมาเตือนผู้คนว่า
และเจอผู้เสียชีวิตแล้วด้วยที่อังกฤษอะ
ใช่ใช่แล้วเจอที่ผู้เสียชีวิตแล้วด้วยนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอกว่า เราคงไม่ใช้การเข้มงวดแต่ว่าอยากจะเตือนคนว่าอย่าไปเจอใครจะเจอใครเนี่ยก็คิดให้ดีแล้วกันอะไรประมาณนี้
ค่ะ
รัฐบาลอังกฤษก็ประเมินไปแล้วว่า ต่อไปเนี่ยสงสัยจำนวนผู้ติดเชื้อที่เข้าโรงพยาบาลนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นอีกหลังจากนี้แน่นอนว่าเรายังไม่รู้ว่าโอไมครอนเนี่ยตกลงแล้วมันทำให้อาการป่วยรุนแรงหรือไม่แต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลอังกฤษคาดการณ์ก็คือ ไม่รู้แหละคนจะติดเชื้อหลังจากนี้จะเป็นเดลต้าหรือเป็นโอไมครอนแต่ว่าอาจจะมีจำนวนผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นอันนี้ก็ต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งว่าสุดท้ายแล้วการระบาดหลังจากนี้มันจะทำให้เกิด
อืม
ปัญหาทางสาธารณสุขขึ้นมาอีกรอบหรือไม่ แต่ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับการเยียวยาโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราพูดถึงมาโดยตลอดเนาะกอย่าเนาะล่าสุดเนี่ย มีข่าวดีกับคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบหนักสุดเลยนะครับโดนปิดเป็นกลุ่มแรกและจะโดนเปิดเป็นกลุ่มสุดท้ายนั่นก็คือกลุ่มของนักร้องแล้วก็นักดนตรีกลางคืนครับล่าสุดนี้มีความเคลื่อนไหวมาจากคุณบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธนะครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยครับว่าภายหลังการหารือร่วมกับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงถึงมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ประกอบอาชีพนักร้องนักดนตรีกลางคืนจากผลกระทบโควิด -19 ว่านายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานจะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 21 ธันวาคมนี้แล้วล่ะครับจากนั้นก็จะเริ่มเยียวยาก้อนแรกในวันที่ 29 ธันวาคมนี้อัตราละ 5,000 บาท 1 เดือนผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิเยียวยาจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ที่ทำงานในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะและเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระทำงานในธุรกิจบันเทิงที่ได้รับผลกระทบ นายบุญส่งระบุถึงการเริ่มจ่ายเงินเยียวยาในวันที่ 29 ธันวาคมนี้ว่าเบื้องต้นมีผู้เข้าข่ายได้รับการเยียวยาประมาณ 120,000 รายครับและโครงการเยียวยาจะเสร็จในเดือนมีนาคม 2565 ส่วนผู้ที่รายชื่อตกหล่นให้ไปสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ภายในวันที่ 14 มกราคม 2565 และให้สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รับรองภายในวันที่ 28 มกราคม 2565 ครับเพื่อที่จะรับเงินเยียวยาในรอบต่อไป ด้านนางสุดาชื่นบานอุปนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวนะครับว่าผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพนักดนตรีหรือธุรกิจบันเทิงที่อยู่ภายในร้านหรือมีกิจการที่นายจ้างนำเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จะต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 และได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ว่าเป็นนักดนตรีจริงๆ ในกรณีนี้ยังรวมถึงศิลปะการแสดงอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเกหรือตลกก็สามารถเข้ามาขอการรับรองเพื่อขอรับการเยียวยารอบ 2 โดยการจ่ายเงินเยียวยารอบ 2 จะจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายใหม่ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงและได้รับผลกระทบจะจ่ายเงินเยียวยาเกินวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ครับและในรอบ 3 จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม 2565 ครับ นี่ก็เป็นข่าวดีของคนบันเทิงเนาะ
ค่ะ ใช่ ก็คุณผู้ชมที่เข้าข่ายนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วย แต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่านักร้องนักดนตรีเดือดร้อนมากๆ จนเขาน่าจะหลายคนเนี่ยเปลี่ยนตัวเองไปหาอาชีพใหม่แล้วนะคะ
ใช่
ใครที่พอจะมีอาชีพอื่นมาทดแทนช่วงนี้ก็ทำไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีการเยียวยาออกมาเพิ่มเติมนะคะ
อืม